คุณพระช่วย ทั้งชีวิตฉันไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย แม่ของแฟนสาวผมกระซิบเบาๆแบบนั้นขณะที่เธอพุ่งเข้ามาเช็ดเบียร์ที่หกเลอะบนกางเกงของผม ในจังหวะที่น้องชายขนาดมหึมาของผมดันโผล่หนุนขึ้นมาภายใต้ร่มผ้า โดยไม่ตั้งใจ คำพูดนั้นทำให้หน้าผมร้อนเผา แต่เธอกลับมองตรงเข้ามาในตาของผมและเลียริมฝีปาก มิน่าละลูกสาวแม่ถึงรับไม่ไหวไหนขอดูหน่อยซิว่ามันจะใหญ่ถึงขนาดไหนกันเชียว สิ้นเสียงนั้นเธอไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยที่จะรูดซิปกางเกงของผมลง สายตาของเธอในตอนนั้นไม่ใช่สายตาของคนเป็นแม่ แต่เป็นสายตาของผู้หญิงเต็มตัวที่ถูกความใคร่อัดอั้นมานานและพร้อมจะปล่อยตัวไปตามสัญชาตญาณ ค่ำคืนที่ดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุโดยบังเอิญนั้นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ผมจะเล่าเรื่องราวของผมให้ฟัง เรื่องราวของชายหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับความขัดแย้งพร้อมกับแฟนสาววัย 20 ปีที่ไม่สามารถรองรับของขวัญอันใหญ่โตของเขาได้ และการถลำลึกเข้าสู่ความสัมพันธ์อันตรายกับแม่ของเธอเองว่าเป็นอย่างไร ผมชื่ออาทิตย์ ปีนี้อายุ 28 ปี มองจากภายนอกผมก็เป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง แต่ผมมีความลับที่น่าอึดอัดใจซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะมี สำหรับผู้ชายคนอื่นมันอาจจะเป็นความภาคภูมิใจ แต่สำหรับผมมันกลับเป็นความเจ็บปวด ทั้งหมดเป็นเพราะน้องชายที่มีขนาดผิดปกติของผม ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่อะไร แต่เมื่อต้องยืนอยู่ต่อหน้าคนที่ผมรัก เรื่องราวมันกลับตาลปัตรไปคนละทาง แฟนสาวของผมชื่อน้ำอายุ 20 ปีเป็นรักแรกที่ล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลก การจับมือครั้งแรกที่สั่นเทา จูบแรกที่หอมหวาน ทุกสิ่งเหล่านั้นทำให้ผมมีความสุขแต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มปรารถนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ปัญหามันเริ่มจากตรงนั้น ครั้งแรกที่เราพยายามจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน น้ำหลับตาแน่นและจิกเล็บลงบนตัวผม พี่คะ นี่มันเป็นของคนหรือของสัตว์ประหลาดกันแน่ หนูเจ็บเหลือเกินทำไม่ได้หรอก ฟังคำเหล่านั้นแล้ว หัวใจผมเหมือนร่วงหล่นลงสู่เหว ผมไม่อยากทำให้ผู้หญิงที่ผมรักต้องเจ็บปวดจึงหยุดการกระทำ แต่ทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น ความรู้สึกอับอายที่ตนเองไม่ใช่ผู้ชายเต็มตัวก็เอ่อล้นขึ้นมา หลังจากนั้นปัญหาเดิมๆก็วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาทุกครั้งที่เราเจอกัน ในวัยหนุ่มสาวที่เลือดลมสูบฉีด ความต้องการของผมที่มีต่อเธอมันไม่สามารถสงบลงได้ แต่น้ำมักจะส่ายหน้าปฏิเสธ พี่มาหาหนูแค่เพื่อจะนอนกับหนูแค่นั้นเหรอ พี่บอกว่ารักหนูแต่ทำไมถึงเอาแต่เรียกร้องเรื่องนั้น เมื่อได้ยินแบบนั้นผมก็อดไม่ได้ที่จะขึ้นเสียงใส่ เพราะรักไงพี่ถึงอยากใกล้ชิดกว่านี้ มันผิดมากนักหรือไง พี่เองก็จะบ้าตายอยู่แล้วนะ บทสรุปคือเราทะเลาะกันบ่อยครั้ง เรารักกันแต่ไม่สามารถเข้าใจความต้องการที่แตกต่าง ทำให้เรากระทบกระทั่งกันตลอด ผมเคยลองดื่มเหล้าเพื่อย้อมใจหวังว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม น้ำผลักผมออกทั้งน้ำตา ส่วนผมก็พังทลายลงอีกครั้ง ทุกครั้งที่เป็นแบบนี้ความรักของเรานอกจากจะไม่ลึกซึ้งขึ้นแล้ว ดูเหมือนจะยิ่งห่างเหินกันออกไป น้ำสะอื้นบอกว่า พี่คะ เราคบกันแบบปกติไม่ได้เหรอ แค่จับมือจูบกันหนูก็พอใจแล้ว ฟังประโยคนั้นผมพูดอะไรไม่ออกเลย สำหรับผู้ชายที่ตื่นมาทุกเช้าแล้วน้องชายแข็งชันจนแทบจะฉีกกางเกงในขาด นั่นเป็นคำขอที่โหดร้ายเกินไป แล้ววันหนึ่ง ราวกับโชคชะตากำหนด คนคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าผม วันนั้นหลังจากไปส่งน้ำถึงหน้าประตูบ้าน ผมหันหลังกำลังจะกลับก็เจอกับแม่ของน้ำ คุณดา กำลังยืนอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน สวัสดีจ้ะ เธอคืออาทิตย์แฟนของน้ำใช่ไหม ดึกป่านนี้ยังอุตส่าห์มาส่งน้อง ลำบากแย่เลย ให้ฉันเลี้ยงข้าวสักมื้อถือเป็นการขอบคุณนะ ดีไหม ครั้งแรกที่เจอกันก็มีความรู้สึกเกรงใจอยู่บ้าง แต่ผมก็ลำบากใจที่จะปฏิเสธจึงได้แต่พยักหน้าตอบรับ เรานั่งตรงข้ามกันที่โต๊ะเล็กๆในร้านอาหารอีสานข้างทาง บรรยากาศดูตึงเครียดเล็กน้อย น้ำเป็นคนดื่มไม่เก่ง แต่วันนั้นคงเพราะอยากช่วยสร้างบรรยากาศ ไม่นานหน้าก็แดงก่ำแล้วพิงเก้าอี้ฟุบลง พี่คะ หนูเวียนหัวจัง พูดจบน้ำก็ฟุบหน้าลงกับโต๊ะแล้วหลับไป คุณดามองลูกสาวด้วยสายตาเป็นห่วง แล้วหันมาทางผมพร้อมยิ้มบางๆ ยายเด็กคนนี้คออ่อนมาก เป็นแบบนี้ทุกที งั้นเรามาดื่มกันต่อเถอะนะ น้ำก็นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ ส่วนผมและคุณดาก็เริ่มชนแก้วกัน เมื่อฤทธิ์แอลกอฮอล์เริ่มออกงาน คุณดาก็เอ่ยปากขึ้นเงียบๆว่า ที่จริงฉันมีน้ำตอนอายุ 18 เป็นเพราะความผิดพลาดตอนนั้นยังเด็กไม่รู้อะไรเลย แต่สามีที่ไร้ความรับผิดชอบคนนั้นไม่ยอมรับและทิ้งไป ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวจนโต เจอความลำบากมาสารพัดรูปแบบ พอได้ยินคำพูดที่เจือไปด้วยความตัดพ้อของเธอ ผมก็เผลอนิ่งไป ภายนอกผมคิดเสมอว่าเธอคือแม่ของน้ำ ย่อมต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง แต่ในความเป็นจริงเธออายุมากกว่าผมแค่ 14 ปี ยังถือเป็นผู้หญิงที่ยังสาว อาจเป็นเพราะฤทธิเหลา ภาพของผู้หญิงเต็มตัวที่ต้องแบกรับทุกอย่างมาตั้งแต่ยังเด็กจู่ๆก็ดูมีเสน่ห์อย่างประหลาดในสายตาของผม ผมพยายามหลบสายตาของเธอและพูดว่า คุณน้าเก่งมากจริงๆครับ เลี้ยงลูกคนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผมนับถือคุณน้ามาก นับถืออะไรกัน มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว จริงๆแล้ววันที่ต้องทนเหงาเดียวดายมันมีมากกว่า เพราะมีเจ้าน้ำฉันถึงอยู่ได้ ไม่อย่างนั้นคงพังไปนานแล้ว ใจผมรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาทันที ผมเคยคิดว่าเธอเป็นแค่แม่ของแฟน แต่คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมนี้ เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เหงาและเหนื่อยล้า สักพักน้ำก็เริ่มงนเงนและพึมพำว่า พี่คะ พากลับบ้านหน่อย ผมรีบแบกน้ำขึ้นหลังออกจากร้านแล้วเดินไปส่งที่บ้าน คุณดาก็เดินตามมาเปิดประตู และผมก็วางน้ำที่กำลังหลับสนิทลงบนเตียงในห้องของเธอ ตอนนั้นคุณดามองผมแล้วพูดว่า อาทิตย์ลำบากแย่เลย นี่ก็5 ทุ่มกว่าแล้ว หรือจะอยู่ดื่มเบียร์ต่ออีกสักกระป๋องแล้วนอนที่นี่ให้สร่างก่อนดีไหม ดึกดื่นป่านนี้กลับคนเดียว มันอันตรายนะ และคืนนั้นผมกับแม่ของน้ำก็นั่งดื่มเบียร์ด้วยกันในห้องนั่งเล่นเพียงสองคน คุณดาจิบเบียร์แล้วจ้องมองผม ว่าแต่ช่วงนี้ฉันเห็นเธอกับน้ำทะเลาะกันบ่อยๆนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ผมลังเลไม่รู้ว่าจะตอบดีไหม แต่ฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ผมอยากระบายความในใจ คือจริงๆแล้วเรารักกันครับ แต่มีปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่เข้ากันไม่ได้ ผมอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่น้ำรับไม่ได้ เพราะว่าตรงนั้นของผมมันค่อนข้างใหญ่ น้ำเลยรู้สึกทรมานมาก พอพูดจบหน้าผมก็ร้อนวูบ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะพูดเรื่องนี้กับแม่ของแฟน แต่คุณดากลับรับฟังด้วยท่าทีที่สงบนิ่ง เธอพยักหน้าสักพักแล้ววางแก้วลง ค่อยๆวางมือบนต้นขาของผมอย่างแผ่วเบา อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ที่แท้ก็เป็นเพราะน้องชายที่ไม่ธรรมดาของเธอนี่เอง มิน่าละช่วงนี้ทั้งสองคนถึงเสียงดังใส่กันบ่อยๆ การลูบไล้ที่ต้นขาของเธอทำให้หัวใจผมเต้นระรัวเหมือนกลองรัว ผมคิดแวบหนึ่งว่าจะปัดมือเธอออก แต่สายตาของเธอกลับอบอุ่นอย่างประหลาดจนน่าใจหาย คุณดาถอนหายใจเบาๆ น้าเองก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว พูดต่อหน้าแฟนของลูกสาวมันก็ดูแปลกๆนะ แต่จริงๆ แล้วผู้หญิงที่ห่างหายเรื่องความสัมพันธ์มานานก็เหงาและว่างเปล่าเหมือนกัน ได้ยินแบบนั้นคอผมแห้งผาก มีลูกตอนอายุ 18 ถูกสามีทิ้ง ต้องเข้มแข็งต่อสู้มาหลายปี ปากบอกไม่เหงาแต่จริงๆแล้วเธอตัวคนเดียวมาตลอด ผมหลบสายตาเธอแล้วกระดกเบียร์รวดเดียวหมด แต่คุณดายังคงลูบไล้ต้นขาผมเบาๆความอบอุ่นเล็กๆนั้นกลับรู้สึกยิ่งใหญ่อย่างบอกไม่ถูก ผมพูดขึ้นอย่างระมัดระวัง ผมเองก็จะบ้าตายเหมือนกันครับนะ ความรักความผูกพันมันลึกซึ้งขึ้นทุกวันแต่แสดงออกไม่ได้ กลายเป็นว่าต้องทะเลาะกัน สุดท้ายก็เหลือแต่ความเจ็บปวด โอ้ คุณดามองตรงเข้ามาในตาผมราวกับจะอ่านใจ ยายน้ำลูกสาวนะคงยังไม่มีประสบการณ์กับผู้ชายมากกว่า ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก ผู้ชายที่ใหญ่แบบเธอมันดีจะตายไปไม่ใช่เหรอ ในน้ำเสียงของเธอมีความสั่นไหวแปลกๆ เหมือนกำลังซ่อนสัญชาตญาณของผู้หญิงที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ควบคุมไม่ได้ จังหวะนั้นเอง มือของคุณดาก็ลื่นไถไปปัดกระป๋องเบียร์หกใส่กางเกงผม อุ๊ยน้าขอโทษ มือมันลื่นนะ คุณดาเข้าไปในครัวหยิบผ้ามาเช็ดคราบเบียร์ที่เปียกชุ่มบนกางเกงผม ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดา แต่มือของเธอค่อยๆขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ หัวใจผมเต้นตึกตักพูดไม่ออก ผมรู้สึกว่าเธอกำลังจงใจเช็ดวนเวียนอยู่แถวซิปกางเกง ร่างกายของผมที่ตื่นตัวทุกเช้าอยู่แล้วไม่อาจต้านทานและตอบสนองกลับไป วินาทีที่น้องชายขนาดยักษ์โผล่นูนขึ้นมาใต้ร่มผ้า แววตาของคุณดาวูบไหวอย่างรุนแรง ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ แล้วเสียงของเธอสั่นเครือพูดขึ้นว่า คุณพระช่วย ทั้งชีวิตฉันไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย มิน่าละยายน้ำลูกสาวแม่ถึงได้รับไม่ไหว หน้าผมร้อนเผา ผมกำลังจะเอามือปิดเป้ากางเกงไว้ แต่เธอกลับเอามือมาวางทับที่ซิปเพื่อห้ามผม เธอสูดหายใจลึก เลียริมฝีปากแล้วพูดว่า ไอ้สิ่งที่ยายน้ำรับไม่ไหวนะ ให้น้าดูหน่อยนะว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหนกันเชียว วินาทีนั้นหัวสมองผมว่างเปล่า ผมไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน คุณน้าครับ เราไม่ควรทำแบบนี้นะครับ แต่คุณดามองตรงเข้ามาในตาผม พร้อมกับรูดซิปกางเกงผมลงแล้วกระซิบว่า ไม่เป็นไรหรอกยายน้ำเมาหลับไปแล้ว ต่อให้มีคนมาอุ้มไปก็คงไม่รู้เรื่อง ขอแค่ช่วงเวลานี้ ปฏิบัติกับฉันเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งได้ไหม ทุกคำพูดของเธอปักลึกลงในใจผม นี่มันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมชัดๆ แต่ในขณะเดียวกัน ไฟราคะที่ไม่อาจต้านทานได้ก็กำลังลุกโชนอย่างรุนแรงภายในตัวผม คราบเบียร์ที่เย็นเฉียบถูกลืมเลือนไปนานแล้ว บรรยากาศในห้องร้อนระอุจนแทบขาดใจ คืนนั้นในที่สุดเราก็ก้าวข้ามเส้นแบ่ง สติร้องเตือนว่าไม่ได้ แต่ฤทธิ์แอลกอฮอล์และความเหงาของทั้งสองคนไม่ยอมให้เราหยุด การที่น้ำแฟนสาวของผมนอนอยู่ในห้องข้างๆ และลางสังหรณ์ที่ไม่ดีต่างกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายในตอนนั้น เมื่อผมกลั้นหายใจและมองเข้าไปในตาของคุณดา ผมรู้เลยว่า ทุกอย่างไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นตื่นมา ผมรู้สึกหวาดกลัวตัวเองเหลือเกิน ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย แถมยังทำกับแม่ของน้ำอีก หัวสมองผมว่างเปล่า แต่คุณดากลับพูดด้วยท่าทีสงบนิ่งว่า อย่าเสียใจไปเลย ไหนๆก็เริ่มแล้ว ก็ยอมรับมันเถอะ แถมฉันยังรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งชอบด้วยสิ เจอคำพูดแบบนั้นผมตอบอะไรไม่ถูก หัวสมองผมกรีดร้องว่าไม่ถูกต้อง แต่หัวใจของผมกลับเอนเอียงไปหาเธอเสียแล้ว นับตั้งแต่วันนั้น เราก็แอบคบหากันอย่างลับๆทุกวัน เย็นนี้เจอกันที่ม่านรูดแถวนี้ไหม หรือในรถก็ได้ ผมแค่อยากเจอคุณสักนิดก็ยังดี แม้จะพยายามหลบหน้ากัน สุดท้ายเราก็ถูกดึงดูดเข้าหากันเหมือนโชคชะตา ไม่ว่าจะเป็นม่านรูดในที่เปลี่ยว ห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าที่เงียบเหงา หรือเบาะหลังรถของคุณดา ยิ่งสถานที่เปลี่ยนไป ไฟรักระหว่างเราก็ยิ่งลุกโชนรุนแรง แต่ผมก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าผมรักน้ำ แต่กลับกำลังแบ่งปันทั้งร่างกายและจิตวิญญาณให้กับแม่ของเธอ แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของคุณดา ทุกครั้งที่สัมผัสได้ถึงการแตะต้องของเธอ ผมก็ไม่สามารถคิดอะไรได้อีกต่อไป อาทิตย์ค่ะ ฉันเป็นแบบนี้ได้ไหม ฉันแค่อยากเป็นผู้หญิงคนหนึ่งของคุณเท่านั้น ผมหลับตาและตอบว่า ได้สิครับ ทำไมจะไม่ได้ วันไหนไม่ได้เจอคุณ ผมรู้สึกเหมือนจะขาดใจตาย ความสัมพันธ์ของเรายิ่งถลำลึก เราเจอกันราวกับกำลังจุดไฟในที่ลับ ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้ใครเห็น หลังเจอกันทุกครั้งผมจะรู้สึกเสียใจ แต่พอหันหลังกลับผมก็โหยหาอีก ผมรู้ว่าความขัดแย้งนี้กำลังทำลายพวกเรา แต่ก็หยุดไม่ได้ ผมมักถามตัวเองหน้ากระจก นี่คือความรักหรือแค่ตัณหา นี่คือทางเลือกที่แท้จริงหรือแค่การวิ่งหนี แต่คำตอบก็เหมือนเดิมเสมอ ผมคิดถึงเธอแทบบ้า แค่นั้นเอง วันนั้นผมอยู่ที่บ้านคุณดา น้ำบอกว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนผมเลยวางใจ ในบ้านที่มืดสนิทกลางดึก เราต่างโหยหากันและกันอีกครั้ง กลั้นหายใจแม้รู้ว่าผิด แต่ไฟที่ไม่อาจดับได้ลุกลามไประหว่างเรา อาทิตย์ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านหรอก ไม่เป็นไรนะ เสียงกระซิบของคุณดาทำให้ผมสิ้นสติ ห้องทั้งห้องเหลือเพียงเสียงหอบหายใจของเราสองคนและความร้อนรุ่ม แต่จู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูหน้าบ้าน แม่คะ หนูกลับมาแล้ว นั่นเป็นเสียงของน้ำ วินาทีนั้นร่างกายผมแข็งทื่อ และแววตาของคุณดาก็เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวสุดขีดทันที ประตูห้องเปิดผลัว ภาพของเราบนเตียงถูกเปิดเผยจนหมดเปลือก น้ำเบิกตากว้างพูดไม่ออกอยู่ครู่ใหญ่ แล้วกรีดร้องด้วยเสียงสั่นเครือ พี่กับแม่ สองคนทำอะไรกันเนี่ย ผมรีบจัดเสื้อผ้าแล้วคุกเข่าลง น้ำ พี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่ไม่มีสติ พี่ขอโทษจริงๆ แต่น้ำไม่ฟังคำผม เธอร้องไห้โวยวายเหมือนคนบ้า ทำลายข้าวของในห้อง โอ๊ย พี่กับแม่ ทั้งสองคนหักหลังหนู ทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงร้องไห้ของเธอแทบจะเป็นเสียงตะโกน ผมก้มหน้าพูดอะไรไม่ออก ผมรู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะแก้ตัว คุณดาก็ร้องไห้พยายามจะเข้าไปหา แต่น้ำสะบัดมือออกแล้วตะโกนลั่นกว่าเดิม อย่าเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพี่ หนูเกลียดทั้งคู่ ให้ตายก็ไม่ให้อภัย คืนนั้นทุกอย่างแตกสลายไม่มีชิ้นดี น้ำวิ่งหนีออกจากบ้าน ส่วนผมก็ได้แต่คุกเข่าตัวชาทำอะไรไม่ถูก คุณดาเอามือปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น หลังจากนั้นวันเวลาของผมก็จมอยู่กับเหลา เดินเตร็ดเตร่ไปตามท้องถนน จิตใจพังทลาย ผมมีชีวิตอยู่ไปวันๆ โดยไร้จุดหมาย สุดท้ายผมเลือกที่จะสมัครเป็นทหารเกณฑ์เหมือนคนหนีปัญหา เหมือนขังตัวเองไว้ ผมพยายามจะลืมทุกอย่าง ชีวิตในค่ายทหารเป็นทั้งที่หลบภัยและการลงโทษสำหรับผม ในแต่ละวันผมทุ่มเทให้กับการฝึก พยายามทำหัวสมองให้ว่างเปล่า แต่ภาพน้ำตาของน้ำและใบหน้าที่สั่นไหวของคุณดา ไม่เคยจางหายไปจากใจผมเลย วันเวลาผ่านไป เมื่อผมปลดประจำการ ผมได้กลายเป็นคนใหม่ แต่ในมุมหนึ่งของหัวใจยังมีเงามืดที่ฝังลึกรอวันเปิดเผย ในวันที่ฝนตกหนัก ขาของผมเหมือนเงาที่ไร้ทิศทางพาผมมายังย่านที่คุณดาอาศัยอยู่ บางทีผมอาจหวังให้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่ลึกๆในใจผมกลับรอคอยให้เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น ขณะที่ยืนหลบฝนอยู่หน้าบิ๊กซีเล็กตรงหัวมุมถนน ผู้หญิงคนหนึ่งถือตะกร้าจ่ายตลาดเดินมาจากฝั่งตรงข้ามเข้ามาในสายตาผม นั่นคือคุณดา กาลเวลาได้เพิ่มริ้วรอยบนใบหน้าของเธอ แต่เธอยังดูดีและแววตายังคงอบอุ่น ทันใดนั้นหัวใจผมเต้นแรงแทบระเบิดและฝีเท้าผมก็หยุดชะงัก เมื่อสายตาเราสบกัน เธอก็หยุดเดิน ความเงียบงันผ่านไปครู่หนึ่ง แล้วเธอก็เอ่ยปากขึ้นก่อนอย่างระมัดระวัง อาทิตย์ ไม่เจอกันนานเลยนะ คอผมตีบตัน ยากลำบากเหลือเกินกว่าจะตอบกลับไป ครับ คุณน้าสบายดีนะครับ เรายิ้มให้กันอย่างเก้อเขิน แล้วไปนั่งที่ร้านกาแฟอเมซอนใกล้ๆนั้น ตอนแรกทั้งคู่ไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่ลูบแก้วกาแฟไปมา แล้วค่อยๆเริ่มบทสนทนาถึงวันเวลาที่ผ่านไป เกี่ยวกับชีวิตของแต่ละคน ตอนนั้นเราอาจจะกระหายในร่างกายของกันและกันมากเกินไป น้าเองก็เสียใจมากเหมือนกัน น้ำเสียงของคุณดาเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดลึกซึ้ง ผมพยักหน้าและพูดว่า ผมเองก็คิดทบทวนมาเยอะครับว่ามันคือความรักหรือแค่ความใคร่ แต่พอเวลาผ่านไป ผมถึงรู้ว่าความรู้สึกคิดถึงมันมากกว่าความเสียใจ คุณดามองตรงเข้ามาในตาผม ยิ้มบางๆ เราลองมาเริ่มกันใหม่ช้าๆดีไหม ครั้งนี้ไม่ต้องรีบร้อน แต่จะไปให้ถึงที่สุด ฟังคำนั้นแล้วใจผมตื้นตัน ผมบอกตัวเองว่าครั้งนี้จะไม่หนีอีกแล้ว วันนั้นเรานั่งกันอยู่นานริมหน้าต่างร้านกาแฟ ราวกับกำลังเติมเต็มช่องว่างที่กาลเวลาสร้างขึ้น เราค่อยๆเข้าหากันอีกครั้ง แต่การได้อยู่ข้างๆคุณดาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกครั้งที่จูงมือเดินเล่นกัน เรามีความสุขแต่ก็รู้ว่าความสุขนั้นอาจไม่ยืนยาว สุดท้ายเมื่อครอบครัวรู้เรื่อง ก็เป็นไปตามคาด ทั้งโลกหันหลังให้เรา น้ำยังคงหลบหน้าผม พูดอย่างเย็นชาว่า พี่กลับมาเกาะแก่แม่ฉันอีกเหรอ พี่อยากจะฆ่าฉันให้ตายสองรอบหรือไง ผมตอบไม่ได้ แม้จะเห็นความเจ็บปวดในสายตานั้น แต่หัวใจผมหันหลังกลับไม่ได้แล้ว คนรอบข้างต่างก็นินทา มึงบ้าหรือเปล่า แก่กว่ามึง 14 ปี แถมยังเป็นแม่แฟนเก่าอีก ต่อให้ผมอธิบายยังไงก็ไม่มีใครเข้าใจ ยิ่งเป็นแบบนั้นคุณดาก็ยิ่งจับมือผมแน่นขึ้น อย่าไปสนใจคำคนเลย สิ่งที่เราต้องปกป้องคือตัวเราเอง คำพูดนั้นเติมพลังให้ผมอย่างมหาศาล ผมรวบรวมความกล้าคุกเข่าต่อหน้าน้ำ น้ำ ความเจ็บปวดที่พี่ทำกับน้ำ ทั้งชีวิตนี้พี่ก็ชดใช้ไม่หมด แต่คนที่พี่เลือกตอนนี้คือแม่ของน้ำ น้ำจะเกลียดพี่ไปจนวันตายก็ได้ แต่พี่ตัดใจจากรักครั้งนี้ไม่ได้ น้ำเบิกตากว้างส่ายหน้า ฉันไม่มีวันให้อภัย แต่ถ้าพี่จริงใจ ต่อจากนี้ก็รับผลของการกระทำเอาเองแล้วกัน คืนนั้นหลังจากนอนก่ายหน้าผากคิดอยู่นาน ผมก็ได้คำตอบ แม้ต้องเผชิญกับสายตาผู้คน การคัดค้านของครอบครัว และคำตำหนิติเตียน แต่คนสุดท้ายที่ผมต้องปกป้องคือคุณดา คุณดาเองก็บอกกับผมว่าน้าก็จะไม่หนีอีกแล้ว ไม่ว่าจะในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งหรือในฐานะแม่ น้ายังมีข้อบกพร่องอีกเยอะ แต่ถ้ามีเธออยู่ข้างๆ น้าก็อยากจะมีชีวิตอยู่อย่างสง่าผ่าเผยจนถึงที่สุด วินาทีนั้น เรากอดกันแน่น เราตัดสินใจเผชิญหน้ากับทั้งโลก แม้จะกลัว แต่ความมุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยมือกันครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าเดิม เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เผลอแป๊บเดียวผมก็อายุ 55 แล้ว ความเร่าร้อนของวัยหนุ่มจางหายไป แต่แทนที่ด้วยความอบอุ่นเมื่อได้พักพิงกัน ขณะที่เรานั่งเคียงข้างกันบนม้านั่งในสวนสาธารณะท่ามกลางแสงยามเย็น คุณดาจับมือผมแน่นแล้วพูดว่า พี่อาทิตย์ ใครจะไปคิดว่าเราจะเดินมาด้วยกันไกลขนาดนี้ โลกจะนินทายังไง สุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็มีแค่เราสองคน ผมยิ้มและตอบว่า นั่นสิครับ สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวไว้ไม่ใช่โลกใบนี้ แต่คือกันและกัน แม้จะเริ่มต้นด้วยความใคร่ แต่เส้นทางของเราสุดท้ายก็ถูกต่อเติมด้วยความรับผิดชอบและความรัก เราย้อนนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่เจอกันครั้งแรกคืนนั้น ช่วงเวลาโกลาหลที่เบียร์หก ใครจะรู้ว่าอุบัติเหตุเล็กๆ นั้นจะสั่นคลอนชีวิตเราทั้งคู่ แม้จะมีคนด่าทอว่าเป็นการพบเจอที่ผิดบาป แต่ตอนนี้เราไม่เสียใจเลย คุณดามองผมแล้วยิ้ม เขาว่าดอกไม้ที่บานช้า กลิ่นจะยิ่งหอมใช่ไหมคะ ชีวิตเราก็คงเป็นแบบนั้น แม้จะช้ากว่าคนอื่น แต่เรารักกันลึกซึ้งกว่า ผมพยักหน้า คิดในใจว่ากาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหน สิ่งที่ไม่เปลี่ยนสุดท้ายคือความจริงใจครับ ความรักบางครั้งอาจเริ่มต้นจากประตูที่ผิด แต่ที่ปลายทางนั้น ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณ ความใคร่อาจเลือนหายเหมือนประกายไฟ แต่ความรับผิดชอบสามารถกลายเป็นถ่านอุ่นๆ ที่คุกรุ่นยาวนานในวัย 55 ผมขอสารภาพว่าความรักไม่แบ่งแยกอายุ และไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวแค่ไหน ความจริงใจจะยังคงอยู่ อย่าเพราะว่ามันสายเกินไปแล้วจะยอมแพ้ สักวันหนึ่งรักแท้ที่มั่นคงจะเดินทางมาหาคุณ วินาทีที่เรามองตากันแล้วยิ้ม ความเจ็บปวดและน้ำตาของวันวานล้วนจางหายไป เหลือเพียงไออุ่นที่อบอวลระหว่างเราสองคน